สวัสดีค่ะ อุตสาหกรรมพาชมวันนี้ เรากำลังนั่งรถไปที่กลุ่มจักสานงอบใบจากจากบ้านน้ำเชี่ยวหนึ่งเดียวอำเภอแหลมงอบจังหวัดตราดจะเป็นอย่างไรไปดูกันเลยค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่กลุ่มจักสานงอบใบจากแล้วนะคะ เป็นยังไงเข้ามาชมกันเลยค่ะ ค่ะ นี่ก็คือหมวกที่ได้จากการสานจากใบจากนี้นะคะ
ตอนนะคะ
เราก็อยู่กับพี่แนนนะคะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ตอนนี้ผลิตภัณฑ์ของเรามีการทำงอบ แล้วทางกลุ่มเนี่ยทำหมวกทรงอะไรบ้างอะคะ
มันมีหลายรูปทรงนะคะมีก็อยู่ประมาณยี่สิบแบบอะจ้ะ
แล้วอย่างนี้เรียกว่าทรงอะไร
อันนี้เรียกทรงเวียดนามค่ะ
ทรงเวียดนาม
ราคาล่ะ
แล้วแบบนี้นะคะ
อย่างนี้ทรงชาลีจ้ะทรงชาลี
ทรงชาลีแล้วงอบอย่างนี้ราคาเท่าไหร่อะคะ
เริ่มต้นอยู่ที่ร้อยห้าสิบค่ะ
แล้วแล้วแต่ขนาดใช่ไหมคะ
คือไซส์มาตรฐานอยู่ที่ร้อยห้าสิบแต่ถ้าใหญ่จากนี้ไปก็อีกราคาหนึ่งอันนี้เลียนแบบจากหมวกหมวกซามูไรแต่เรามาตั้งชื่อว่าไลนาเล่จ้ะ
ทรงดอก ลายนะแม่ใหญ่มากเลยนะคะเนี่ย แล้วแล้วหมวกทรงซามูไรอย่างนี้เรียกราคากี่บาท
อันนี้อยู่ที่สองร้อยแปดสิบจ้ะ
สองร้อยแปดสิบ
อันนี้ทรงนเรศวรเราแต่งขอบเป็นเป็นรูปดอกไม้จ้ะ
แล้วประโยชน์ของมันมีอะไรบ้าง
คือกันแดดกันฝนได้เวลาเหงื่อออกมันจะระบายออกมันไม่เหมือนหมวกผ้าถ้าหมวกผ้าเนี่ยมันจะหุ้มเหงื่อแล้วทำให้เราคันศีรษะแล้วก็เป็นเชื้อราเพราะหัวมันจะอยู่ในศีรษะ
แล้วอายุการใช้งานเนี่ยใช้ได้นานไหม
ถ้าถ้าเป็นแบบว่าปกติแล้วอะถ้าเป็นหลังคามุงจากจะอยู่ได้ประมาณสองปีไม่เกินสามเนาะแต่ถ้าเราลงน้ำมันลงอะไรแล้วจะอยู่เท่าตัว
อันนี้คือลงน้ำมันแล้วใช่ไหม
ใช่อันนี้คืออะไรคะนี่คือวัตถุดิบคือใบจากอะค่ะ
เนี่ย นี่ใบจากแล้วไอ้หลังๆนี่มันคืออะไรอ่ะ
จ้ะ คือไอ้ไอ้นี่มันอะนมมัน
เราต้องเอาออกใช่ไหม นมมัน
นมจ้ะถ้าเป็นอันนี้จะเป็นตัวเมีย ตัวผู้จะไม่มีนมมันจะโล้นๆเอาไว้แซม
แต่เราก็ทำได้เหมือนกันใช่ไหมคะ เอาไว้แซม
เพราะว่าเราเอามาทำเป็นหมวกไม่ได้มันจะแตกกลาง
อ๋อแล้วแล้วตัวเมียหรือตัวผู้ที่เราต้องมาใช้ทำงอบนะ
อัน ตัวเมีย
ตัวเมียนี่ข้างหลัง เขาจะมีนมอย่างนี้นะคะ เราปลูกต้นต้นจากเองไหมคะเนี่ย
ก็มีอยู่ตามป่าชายเลนตามแบบหมู่บ้านที่เขามีต้นจากอะค่ะแล้วก็ไปขอซื้อเขา อันนี้คือการใส่เสวียนนะคะ
เสวียงคืออะไรอ่ะ
เสวียนคือ คือแบบที่ที่เราสวมแบบที่อื่นเขาจะเรียกรังนกเขาอะแต่ที่นี่เรียกเสวียน
ติดกัน
ติดกับหมวกอะจ้ะ
ใช่ เพื่อให้มันยึดกับหัวเรา
ใช่ใช่
แล้วตอนยึดเนี่ยมันคือเป็นขั้นตอนสุดท้ายเลยไหมคะ
ใช่จากขั้นตอนสุดท้ายเลย
แล้วลูกค้าส่วนใหญ่เป็นใครมาจากไหนอะคะคนตราดหรือว่าคนข้างนอกมา
เอ่อ คนพื้นที่นอก
อ๋อ
จ้ะ
แบบนักท่องเที่ยวมาอย่างเงี้ยเหรอคะ
ใช่ค่ะ แล้วก็ตามต่างจังหวัดที่เขาเคยซื้อหากันอยู่เขาก็จะโทรมาสั่ง ลูกค้าเก่า ค่ะ
แล้วเรามีช่องทางจำหน่ายยังไงบ้างคะ
เปิดหน้าร้านแล้วก็ขายไอ้เนี่ยขายออนไลน์
ขายออนไลน์
จ้ะ
มีเป็นออนไลน์ Facebook หรือว่าออนไลน์ยังไง
แล้วก็เข้าเข้า Lazada ด้วย
ชื่อชื่อร้านอะไรคะ
อันนี้ชื่อร้านงอบใบจากบ้านน้ำเชี่ยวหนึ่งเดียว
ร้านเราเนี่ยเปิดทุกวันไหมคะ
เปิดทุกวันเลยค่ะ
เปิดทุกวัน
ไม่มีวันหยุดนอกจากจะหยุดเอง
<laughs> โอเคมาได้ทั้งจันทร์ถึงอาทิตย์เลย
ได้เดือนทั้งเดือนปีทั้งปีเลยค่ะ
โอเคค่ะมานะคะร้านนี้เปิดทุกวันเลยค่ะ <laughs> แล้วร้านนี้นะคะก็ได้รับมาตรฐานผลิตภัณฑ์ชุมชนหรือว่ามผชด้วยนะคะ
ค่ะ แล้วก็ได้เป็นปาดด้วยค่ะ
ค่ะ นี่ค่ะ ถ้าจะติดต่อมาที่ร้านสามารถติดต่อได้ทางเบอร์ไหนบ้างคะ
ศูนย์แปดห้าสองเจ็ดแปดห้าหนึ่งสี่สามค่ะ
ค่ะ สำหรับใครที่สนใจที่จะมาซื้อหน้าร้านนะคะก็มาที่อำเภอแหลมงอบนะคะเลยโรงเรียนบ้านน้ำเชี่ยวมาประมาณห้าร้อยเมตรก็เจอกับร้านงอบข้างๆก็จะเป็นร้านมอเตอร์ไซค์นะคะแต่ตอนนี้ต้องไปแล้วเพราะว่าร้อนมากๆเลย